เรามาลดอาการเหนื่อยและหายใจลำบาก โดยการฝึกการหายใจที่ถูกวิธีกันครับ เพราะการหายใจที่ถูกวิธีนั้น จะช่วยให้กล้ามเนื้อกระบังลมแข็งแรง ป้องกันปอดแฟบ ลดโอกาสเสมหะคั่งค้าง และการติดเชื้อแทรกซ้อนได้ครับ เรามาเริ่มการฝึกกล้ามเนื้อหายใจกระบังลมกันก่อนนะครับ เริ่มจากท่านั่งตัวตรง หรือนอนศีรษะสูง สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา วางมือไว้บริเวณหน้าอก และช่องท้องส่วนบนบริเวณใต้ลิ้นปี่ เมื่อจัดท่าเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มฝึกกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง หายใจเข้าทางจมูก ลึกๆ ช้าๆ ให้ท้องป่อง ดันมือที่วางไว้ใต้ลิ้นปี่ขึ้น โดยมือที่วางบนหน้าอกยังคงนิ่ง ขั้นตอนที่สอง หายใจออกด้วยการเป่าลมออกจากปากช้าๆ ท้องแฟบ สำหรับท่านี้ควรทำซ้ำสิบครั้งในจังหวะที่รู้สึกสบายครับ ต่อด้วยท่าการฝึกการหายใจ โดยเน้นการขยายตัวของปอดส่วนล่างครับ เริ่มจากท่านั่งตัวตรง หรือนอนศีรษะสูง สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา วางมือทั้งสองข้าง บริเวณตำแหน่งชายโครงด้านข้าง เพื่อรับรู้ว่าทรวงอกขยายออกและยุบตัว ขั้นตอนที่หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ เพื่อให้ซี่โครงบานออก ขั้นตอนที่สอง หายใจออกทางปาก ให้ซี่โครงยุบตัว ท่านี้ควรทำซ้ำสิบครั้ง ในจังหวะที่รู้สึกสบายครับ และสำหรับท่าสุดท้ายในการฝึกหายใจ เราจะเน้นการเคลื่อนไหวทรวงอก โดยท่านี้จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผนังทรวงอกครับ ท่าที่หนึ่ง นั่งหลังตรง หายใจเข้าทางจมูก พร้อมค่อยๆแยกแขนทั้งสองข้างขึ้น ด้านหน้าเหนือศีรษะ และหายใจออกทางปากยาวๆ พร้อมผ่อนแขนทั้งสองข้างลง ท่านี้ควรทำซ้ำสิบครั้งครับ ท่าที่สอง นั่งหลังตรง หายใจเข้าทางจมูก พร้อมค่อยๆกางแขนออกด้านข้างทั้งสองข้าง ค่อยๆยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ และหายใจออกทางปากยาวๆ พร้อมหุบแขนทั้งสองข้างลง ท่านี้ควรทำซ้ำสิบครั้งครับ สำหรับการฝึกกล้ามเนื้อหายใจกระบังลม ควรทำซ้ำสิบครั้งในจังหวะที่รู้สึกสบายนะครับ สำหรับท่าที่สองนี้ เน้นฝึกให้ปอดส่วนล่างขยายตัวครับ ควรทำซ้ำสิบครั้งในจังหวะที่รู้สึกสบายครับ สำหรับการฝึกหายใจร่วมกับการเคลื่อนไหวทรวงอก ควรทำซ้ำสิบครั้งเช่นกันครับ แต่ถ้าในกรณีที่ผู้ป่วยรู้สึกเหนื่อยหอบ เจ็บหน้าอก เวียนศีรษะ ใจสั่น ตามัว เหงื่อออกมาก ให้หยุดทันทีครับ